อืมแซ่บเนาะโอ้ยสุดยอดแซ่บขนาดเลย พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำหวานกินปห้าแล้วเออ นั่นก็เฮียนปห้าคือกันเนาะ สบายดีพี่น้อง มาพบกับบ่าวสุขสันต์Travel เนาะพี่น้องเนาะอ่า อี พี นี้ก็คือบ่าวสุกกำลังอยู่ที่อ่าบ้านอ่าผาคอดพี่น้องเมืองเวียงทองอ่าแขวงบริคำไซเนาะบ้านผาคอดนี่ก็คือเป็นอ่ารอยต่อเนาะระหว่างเมืองเวียงทองแล้วก็เมืองอ่าไซจำพรพี่น้อง อ่าบ่าวสุกมานี่ก็ หลายชั่วโมงเติบอยู่เนาะพี่น้องขับรถจักรมาขึ้นเขาอย่างต่างๆ อ่า ได้พี่น้องวิถีชีวิตของอ่า เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าบ่าวสุกกับทีมงานก็คือทางอ่าไอ้เต็งคำแล้วก็อ่าครูบาเนาะมาแวะจอดกินน้ำอยู่นี่น้อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ มาเห็นวิถีชีวิตพี่น้องกำลังอาบน้ำโอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังถ่าย ขอขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อเดี๋ยว อาบน้ำ แม่นทุกมื้อนี่เฮามาอาบน้ำอยู่นี่เลยเนาะแม่เนาะ เลย ลูกสาวเนาะลูกสาวจักปีแล้วลูกสาว <laughs> เพิ่นบ่ตอบเลยพี่น้อง เพิ่นอายเนาะ โอเคขอบใจเด้อขอบใจเด้อ นี่พี่น้อง ก่อนอ่าบ่าวสุกอยู่นี่เนาะบ่าวสุกเห็นอัน ชายผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นพิการพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสุกสิมาให้เพิ่น
ขอนะ ขอเนี่ยขอขอกินเนี่ย
สบายดีสบายดี
เราว่าบ่ได้
เลยเพิ่นว่าบ่ได้เนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไปใส่เพิ่นก็เลยคานไปแบบนี้พี่น้องเป็นตาแน่ สงสารขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลย
อันนี้บ่ อ่ะ อะไรนะพี่ครับ
เออแม่นนะ เลย เดี๋ยวพี่น้อง อืมแซ่บเนาะโอ้ยสุดยอดแซ่บขนาดเลย เลยพี่น้อง แล้วอ่าเพื่อนหากระซื้ออ่ะคุณป้า
นั่นแหละ
<laughs> ได้ขนมหลายเนาะเออ ได้พี่น้อง ได้ขนมหลายแซ่บ เออกินเลยแซ่บเนาะ
ลองลองขอขนมนำลาวเราให้บ่
แม่ขอได้ให้บ่ขอขนมให้บ่ ขอทงหนึ่ง เอ้ย <laughs> เปิดมาให้เด้อ เปิดมาให้ได้เพียงนะเออขนาดเลย นะพี่น้อง อ่าอยู่บ้านผาคอดนี่คือว่าบ่สุกเห็นแต่ห้านเดียวนี้เนาะคือว่าเนาะ
เออมีแต่
เห็นแต่ห้านเดียวนี่พี่น้องเนี่ยห้าน
มีแต่หานเดียวอยู่ส่วนส่วน
เพิ่นขายกะคือว่าบ่แพงเนาะคือว่าเนาะซ้ำกับอยู่ขายทั่วไปเลยเนาะ
แม่นๆๆ
ซ้ำกับอยู่บ้านเฮาเลยพี่น้องคือสปอนเซอร์แม่ต่างๆกัน นี่นะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บเออเพิ่นดีใจขนาดเลยพี่น้อง เออ เดี๋ยวเพิ่นหัว <laughs> มีความสุขขนาดเลยเนาะ
ได้กินเท่าได
เออ
อ่ะ สั่ง
มีความสุขขนาดเลย เออ เห็นไหม นี่คือ เด้อซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ก็คือห้างขายของแต่ห้างเดียวนี่เนาะ อ่ะขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ เดี๋ยวพี่น้องโอ้ ขออนุญาตมา เบิ่งห้างมีแต่คือว่ามีแต่ห้างในห้างเดียวเนาะ
เขาไปก้นมันต้นอยู่เตอร์ผู้หมดอ่ะ
เออโดยโดย
ไปก้นอยู่เวียงทองหมดอ่ะ
โอ้
มา
เอ้าได้บ่แม่นคนมงว่ะ
บ่แม่น
<laughs> คิดว่าคนมงเอ้าอยู่บ้านอยู่บ่แม่นอันชนเผ่ามงหมดเลยแบบเนี่ย
จนเท่ามงหมดแต่ว่าอันผัวค่อยมาสอนอยู่นี่เด้
โอ
ก็เลย้ได้ย้ายมาอยู่นี่
ผัวเป็นอาจารย์สอนอยู่นี่เนาะเป็นครูสอนเป็นอาจารย์สอน
แม่น ผัวอยู่น้ำก้าง
น้ำกลางคนนะ เออ ก็เลยมาอยู่พี่เนาะขายของ มีแต่ฮานเดี่ยวนี่พี่น้องขออนุญาตอันได้ซื้ออะไรเลยเนาะเอ้ยเนาะ
ซื้อพัก
ได้พัดเนาะ
นั่นแหละ
เออเพิ่นมาอยู่ บาสุกคิดว่าเห็นเพิ่นอ่าคิดว่าเป็นชนเผ่ามงเหรอเห็นมุอ่าเฮือนเป็นชนเผ่ามงหมดเลย
<laughs> บ่แม่น
<laughs> มีแต่เฮือนไอ้พัดนี่ยังเนาะเป็นคน
เลย
ลาวลุ่ม
เราลุ่มไทยน้ำก้างเขา
เลยไทยน้ำค้างไทยเมยเฮาเนาะเนาะ
เออผัวอันเป็นไทยน้ำก้างแต่ว่าค่อยอยู่สวรรค์เขต
เอ้าแม่นละเอ้า <laughs> คิดว่าคนอยู่นี่เลยอ้าวเฮ็ดจังใดได้ผัวอยู่ไกลแท้
เราไปเฮียนอยู่สวรรค์เด้
เออเห็นเดียวละเอาเดี๋ยวเนาะ
แม่น
แล้วก็มาอยู่พี่
<laughs>
เป็นได้ไดมาอยู่ พี่ อากาศหนาวอากาศ ต่างกับอยู่กะกะธรรมดาอยู่เนาะเนาะเราเคยอยู่
ธรรมดา
เลย นี่พี่น้องแฮนเอพัดเนาะ
<laughs>
บ้าน ผาคอดเมืองเวียงทองแขวงบริคำไส้พี่น้อง แฮนเพิ่นบ่สุกคิดว่ามีแต่อ่า ฮานของชนเผ่ามงเนาะเห็นแต่ฮานเดียวเห็นฮานขายเครื่องฮานเดียวหะนะ คิดว่า
บ่แม่น
เลย พี่น้อง เป็นเรือนหลังสุดท้ายพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่ถึงว่า
ตอนนี้
ลูกสาวเล่าหรือลูกชายเรา
ใกล้ๆอ่า จะยังอีกห้านาทีก็ฮอดอ่าห้าโมงแลงพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อพี่น้อง ไปบ้านอ่า นาแจงเนาะพี่น้องนาแจงเมืองไซจำพรแขวงบริคำไซ บรรยากาศยามแลง พี่น้อง เฮือนของเอ้ยพัดเนาะพี่น้อง
เอาไหม เอาขนมเลยไหม เอาไหม แล้วมาเอาขนมนี่
เด้พี่น้อง แขมจังซี่นะพี่น้องเด้แขมจังซี่เนาะพี่น้อง คือแขมจังซี่แม่นอ่า กาแพงได้พี่น้องปีนี้เลยคือซ้ำนี่ขนาดพี่น้อง สิบห้าพันกีบพี่น้องสามกิโลเลยเนาะ โลหนึ่ง ห้าพันพี่น้อง
เขาบอกภาษาลาวเนาะ
เนาะอันก็แขมตักเต็มหมดเลยเนาะ พี่น้อง
โอ้ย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  โอ้ เกือบถึงคูบา
พี่น้อง อ่ะสวัสดี อ๋อกำลังเฮ็ดหยังผู้สาวน้อยนี่น้องน้อยเฮา อ้าวเพิ่นคือเฮ็ดจังซั่นหมด อ้าวเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นกำลังให้เนาะโอ้ยบ่แม่นว่ายอก <laughs> ว่ายอกเนาะเออ เพิ่นกำลังซอยมันต้น
ต้นน้ำหวานสวะ
ต้มน้ำหวานน้อยเนาะโอ้โดยโดยโดย เพิ่นกำลังปอกมันปอกมันต้นพี่น้อง
น้อยต้มน้ำหวาน
ปอกมันต้นอ่าหรือว่ามันสำปะหลังพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำหวานกิน เพิ่นก็คือ พ่อเนาะทางพ่อเพิ่นก็กำลัง ซับฟืนพี่น้อง อืมคักหลายเนาะ ซับฟืนเกียมใส่งานบุญกินเจียงไว้
นี่แหละ
สองสามมื้อเนาะฮอดเนาะ
ของสามมือหมดแหละ
เลย
แต่เอ็ดแต่เลี้ยวเรียกของคือแต่ โคตรแม่ตะกี้นั่นแหละ
บ่คือเรา
เลี้ยวเรียกของนี่ยา
เออ เออ เออแล้วก็ต้องได้เฮ็ดเนาะหีดคองต้องได้เฮ็ดเนาะแต่ละปี
ไม่แหละ มีของพ่อแม่ ปู่ย่าตานาย
เออ
มาเลยต้องเลย
เออ นี่คือวิถีชีวิตเนาะ ของ ชาว บ้านผาขอดพี่น้องเออเพิ่นกำลังซับ ฟืนในช่วงยามแลง ทางนี้น้องน้อยของเฮากะกำลังปอกมันต้นเนาะ ปอกมันต้น กำลังเฮ็ดน้ำหวานเนี่ยพี่น้อง
เอออ๋อตาเหลียว
เออ ข่อยเด้อข่อยเด้ออายกล้องจะได้อันได้ ฟันได้นะ ข่อยเด้อได้ฟันในมือเด้อ
ชื่อปวดตัวตาละ
ลางฮู้ฮู้ภาษาลาวบ่ ว่าว่าภาษาลาวฮู้บ่ ฮู้หน่อยหนึ่งเนาะฮู้หน่อยหนึ่ง
มาว่าอย่าเราที่
บ่ฮู้เลย เพิ่นอายพี่น้องเพิ่นอายเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้นี้นี่อายนี่จนโม่บ่นี่ผู้นี้นี่ อ่า บ่อายเนาะบ่อาย บ่สุกอ่านเว้าหยอกน้องน้อยซื่อบ่อายพี่น้อง นี่ก็คือวิถีชีวิตอันละละเข้าเข้าโรงเรียนแล้ววะปปใดแล้ว เข้าเข้าโรงเรียนปใดแล้ว
ปห้า
ปห้าเลยโอ้เป็นสาวเลยเนาะ <coughs> เข้าโรงเรียนอยู่บ้านเฮานี่เลยบ่
อืม
เออเลย บ้านเฮากะ มีอ่า
ฮ่าจบ
ชนเผ่ามงหมดเลยบ่
อืม
เป็นชนเผ่ามงหมดเลยบ่เรียนนำกัน เออ คนลาวมีบ่ล่ะ
บ่
แต่ชนเผ่ามงครูสอนก็เว้าภาษามง <laughs> เลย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  เดี๋ยวเพิ่นเนาะขอบใจเด้อขอบใจเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ด น้ำหวานเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำหวานกิน นะ คือ วิถีชีวิตเนาะของชาวบ้านผาคอดพี่น้อง ไป จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋กำลังซักเครื่องบ่ล่ะอาบน้ำบ่
เนี่ย
เนี่ยเฮียนปอได้แล้ว
ปห้า
ปห้าแล้วเออ นั่นก็เฮียนปห้าคือกันเนาะ เนี่ยปห้านี่อายุจักปีได้
อืมสิบสอง
สิบสองปีแม่นเลยเนาะประมาณสองนะพี่น้อง น้องน้อยเฮาเนาะ เฮียนปห้า ผู้บ่าวบ้านผาขอดเนาะ เมืองเวียงทองเฮา กำลังจะอาบน้ำบ่หรือซักเครื่องบ่ เลยอาบน้ำกับซักเครื่องครับคือช่วงแรงๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงแรงๆเพิ่นจะมา อ่าน้ำรินนี่ก็มีหลายๆบ่อนอยู่พี่น้องน้ำรินนี่เพิ่นจะมาอาบน้ำซักเครื่องแล้วตักน้ำเอาน้ำเมืองเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่ออยู่ อ่า น้ำรินนี่เพิ่นต่อมาแต่ไสนั่นแหละเนาะแต่ผาบ่ น่าจะมาแต่ภูเนาะ เลย มันมีน้ำรินพี่น้องนี่ก็คืออ่าส่วนบ้านเนาะพี่น้องเนาะส่วนบ้าน กะคักได้พี่น้องคักอ่าได้วิถีชีวิตได้อ่า บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะบ่าวสุกก็หาก็เคยมาเทื่อทำอิฐพี่น้องหาก็เคยมาครั้งแรกพี่น้องเนาะ กะคักขนาดเลยอ่า <coughs> บ่าวสุกขับรถขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะตอนมานี่ก็ขี้ฝุ่นเนาะคือ อ่าคักขนาดเลยพี่น้อง คัก พี่น้อง วิถีชีวิตเนาะก็คือเพิ่น ไปอ่าซักเครื่องแล้วอาบน้ำอยู่บ่อนน้ำรินเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเนาะ คืออ่าชีวิตประจำวันของเพิ่นพี่น้อง กาไฟก็สะดวกเนาะไฟสะดวก <coughs> ยังแต่เส้นทางพี่น้องสัญญาณโทรศัพท์ก็สะดวกดี ยังแต่ เส้นทางเนาะเส้นทางนี่ก็ยังเป็นทางแดงอยู่ นะ นะพี่น้อง อือฮึ เด้อพี่น้อง อ่า มาฮอดนี้เนาะ BaoSuk ก็ขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป BaoSuk เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี